อันนี้ก็วิ่ง เฮ้ย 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 ตกใจ โอ้ ลูกชายข่อย โอ้ ไป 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 หาแม่ไป อุ้ย สวัสดีครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ย หงายหลังเปิงเลยวะ เอ้ย เฮ้ย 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 เฮ็ดจังซี่ มิ่ง เฮ็ดจังซี่ นี่ นี่ นี่
นี่ก็เลยมาเป็นทหารคือพี่ดาวนี่แหม่ คุณแม่
โอ้ย โอ้ย ทุกคน ทุกคนเขาจะได้งากระเด็นงานนี้แหละครับผม
ได้งากระเด็น
เออ สงสัยได้งากระเด็นแท้ๆ งวดนี้ โอ้ย เบิ่ง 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 โอ้ย เล่นคักแน่เจ้าเนาะ เมาเนาะดาวเอ้ย
ครับ เสี่ยดาวกับเสี่ยมิ่ง
เออ
คือแบบนี้คือจัดให้ จัดให้ สอนวิชาให้
มา
สอนวิชาให้พ่อ ให้มิ่งเอง
หมดยังลูก หมดยัง
หมดแล้ว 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 เดี๋ยวให้พ่ออ้วนขายก่อนมื้อนี้
เย็นเย็น
โอ้โห เจ็ด เจ็ด
โอ้โห
พูดกันเจ็ด ไอ้พี่ก็ได้หนี
โอ้ย เครียดดิ ต้องพี่เครียดต้องเป็นแล้วนี้วะ
เดี๋ยวให้พ่ออ้วนขายได้ก่อน
พี่ดาวครับ พี่ดาว มาพี่ มาพี่ มาเล่นกับผมนี่ มา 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 ไปล้างเลย
โอ้ย ยิ่งว่าคนสิไปล้างถ้วย
เดี๋ยวนะครับ แม่เย็นครับ เอามาให้ผมไว้ๆ นะ
50 บาท
<laughs> 50 คะแนนวะ
เอา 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 เร็วๆ เร็วๆ แน่ แม่เย็นว่าซั่น มาทับใจเด้อ เร็วๆ พังเลยได้น่ะ พังเลยได้น่ะ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
พี่ก็ลงน้องสิพังอะไรบัดนี้ พังอะไร
เดี๋ยวเร็วแน่โว้ย ชักช้าอีหลี
โอ้เด้อ
ยังได้สิกล้าเขาไปเอาตะกร้า
ถอย โอ้ย ต้องเสียมิ่งต้องเสียดาวเลย ถอย
เห็นเบิ่งหัวพ่อใหญ่พริกเนี่ยเป็นหยัง เจ๊ปานคนเมา
เดี๋ยวสิ สิเรียกก่อน เดี๋ยวให้พ่อใหญ่พริกเฮ็ดลวกกันเหล็กไว้
เฮ้ย ไว้นะครับ ไว้นะ ไว้นะ เฮ้ย ระวังถึงตบเด้อ เย็น เย็น เย็น
โอ้ย โน
พี่ สุดยอดเลย
ลูกน้องกับพ่อลูกน้องเลย
เออ ยืนเคียงกันเลยว่ะ
ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง
แซ่บบ่
แล้วก็ช่องดาวทะเบียน
แซ่บบ่
ช้างพาดาวมงคลด้วยนะครับ
แซ่บบ่มิ่ง แซ่บบ่
จะไม่พลาดนะครับคลิปวิดีโอใหม่ๆ
พี่เดียวครับ แซ่บอยู่ครับผม
ไป พากันไปใส่อีก ไป ไป ไปแล้ว ไปแล้ว
นี่นะ เพิ่งไปเข้าไปแล้ว ไปแล้ว ลื่น มาทางพี้มิ่ง มาทางพี้ ไปเล่นบ้านอ้ายดีกว่า อย่าหลาย อย่าหลาย ไป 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 เอาบอลมาเล่นที่บอลอ่ะ โอ้
เฮ้ย เฮ้ย พี่หลงไม่อยากไป พี่หลงไม่อยากไป
เอาอย่าหลงกันดิ
โอ้ย กำไรซื้อ
โอ้ ติ
หลงนี่เป็นองครักษ์ก็ว่า
องครักษ์
จะกลับไปอย่างเดียว อย่าไปดูที่แสดง สิพาน้องไปไส เอาอีกแล้ว
เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ เพิ่น
ไปแล้วพุ่น เฮ้ย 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 เอา
หมอนผม
มาดาว
พ่ออ้วนครับ พี่ดาวครับ หมอนผมไปกินเลยนั่น อ้วนครับ ไปแล้ว อุ้ย หมอนผมนี่นั่น พ่ออ้วน พี่ดาวไปเลย อ้วนครับ มาลงมา มา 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 ทำมา เร็วๆ มา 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 เวลากินน้ำคำหนึ่งครับผม โอ้ย กินแล้วออก ออกแล้วก็ อย่าลืมครับ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์นะครับ กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ หนึ่งซับสไครบ์นะครับ โชว์แต่ของใหญ่แท้
เริ่มต้นขึ้นแล้ว อุ้ย อุ้ย
เอ๊ะ อันนี้วิ่ง อันนี้ก็วิ่ง เฮ้ย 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 ตกใจ ตกใจ
พี่ดาวทำได้ น้องมิ่งก็ทำได้ครับ
พี่ดาวครับ
ไปแล้ว วินาทีตื่นเต้น เฮ้ย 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 ออกลาดตระเวนนะครับ ปล้นเสบียงครับ
อย่านะ พ่อผมนะ พ่อผมนะ พี่ดาวนะ พ่อหลานได้นั่น อย่าโชว์ มิ่งเอาเข้า มิ่งเอาเข้า อย่าโชว์ มิ่งเอาเข้าเลย เก็บลูกเก็บ
ดู ดูพี่ดาวทำอะไร
เก็บ เก็บ
สอนวิชาปล้นเสบียงครับ เสบียงอยู่ตรงไหน
เก็บ เก็บ เก็บครับพ่อ เก็บ เก็บ เก็บครับ
พ่อจะเป่าน้ำมนต์ คลิปที่แล้วนะครับ มิ่งเป่าน้ำมนต์ให้พ่อเดินด้วยนะครับ
มาพี่ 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 แรงนะพี่
บอกกับเพื่อนๆ เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้ เห็นบ่ เห็นบ่ เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้ นิ่งมาก่อน
พ่อทักครับ
ไป พาน้องไปใช้อีก ไป ไป เห็นบ่ ไปหาแม่หางดีแล้ว โอ้ ไปน้องไปกินแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว
หาลาขอดูดนมนะครับ แม่หางดีครับ ลาดูดนมนะ น่ะเพิ่นนะ โอ้ยหลงโอ้ยหลง
องครักษ์ก็บอกองครักษ์แน่ โอ้ยเนาะ
เฮ้ยไปไหนดาว
ไอ้พี่พาไปกินนมหน่อยนะแม่
แม่แป้งเป็นยังไงนะดาวแม่แป้งสบายดีบ่ มามิ่งไม่มา
โอ้บอกกินนมกินนมมิ่งกินนม
โอ้
กินนมแล้ว
คนละขางเลยพี่ดาวคนละขางเลยครับ คนละขางเลย
นมไม่ทางดีได้นั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมนมไม่แป้งนั่น เฮ้ยเฮ้ย
มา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  ไม่น้อยครับลาขอดูดนมนะครับผม ลาขอดูดนมแน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยตัวอย่างนี้ โอ้ แม่หางดีจะมาตดใส่กล่องง้อบาดนี้เนาะ
ทางนู้นก็ขี้ออก
บ่แม่นแม่เอฟซีเป็นลมหวดมึงนอกมึงหน้าสิ
สุดพระเจ้า
มามามา
มามาไม่มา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  ผมก็เตรียมตัวเลย
เอาไปไปไป วิ่งไปแล้วบนวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
โอ้ลูกไส้ก่อย โอ้ไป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 หาแม่ไม่ อุ้ย ขี่ก็ได้ อุ้ย ขี่ก็ดัก พ่อครับขี่ข้าดักลาครับผม พ่อครับ อันนี้ กินไม่สับปะรดนะฮะ มิ่งตกใจเลย เฮ้ยตกใจเลยเมื่อกี้พ่อนี่ เฮ้ย ถอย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 ไม่เข้าลูกไม่เข้าถอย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  ไม่เอาลูกไม่เอา ไปลูกไป เอ้ามีคนขโมยโซ่แล้วหนุ่มมิ่ง นี่ตกใจมันเลยเมื่อกี้พระ เอาอย่างข้าดากลากกับบ้านลูก ตกใจมันเลยครับ ถอย ตกใจมันเลยครับผม เอ๊ะเอ๊ะ พุ้นน่ะเพิ่น เฮ้ย พ่อครับ พ่อ เมื่อกี้ก็สนุกเด้นะพ่อเนาะ แล่นจังซี่พี่ดาวก็ว่าม่วนนำนะพ่อเนาะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้พลายน้อยมิ่งมงคลนะครับ แฟมหางดีแฟมิลี่ครับ เปาตามติดชีวิตช้างนะครับ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ